ตอนที่ สิบสอง เรื่องก็จะเปิดมาที่อิจิคาวะและหนุ่มหัวแดงกำลังออกกำลังกาย ซึ่งหนุ่มหัวแดงเนี่ยก็ถามว่าทำไมนายย้ายไปหน่วยอื่นล่ะ ไม่เป็นห่วงคาบก้าแล้วหรอ อิจิคาวะเลยได้ตอบไปว่า ฉันอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ก็จริงอยู่ที่อยู่ที่นี่ก็แข็งแกร่งขึ้นได้เหมือนกัน แต่ยังไงฉันก็อยากแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด ไม่อยากให้ใครต้องมาปกป้องฉันอีกแล้ว คราวหน้าตัวฉันเองก็อยากจะปกป้องรุ่นพี่บ้าง หนุ่มหัวแดงพอได้ยินแบบนั้นก็ฮึดสู้ขึ้นมาเลยละฮะ โถ่ไอ้บ้าเอ้ย งั้นฉันเอาด้วยอีกคน ฉันจะไม่ยอมแพ้นายหรอก และจู่ๆพวกรุ่นพี่ก็เข้ามาละฮะ พร้อมกับบอกไปว่า วันนี้เป็นวันตัดสินฮิบิโนะคาบกา พวกเรานั่งไม่ติดน่ะ แถมอีกอย่างหนึ่งพวกเราก็เขียนคำร้องไปแล้วด้วย แถมหัวหน้ามินะเองก็ถูกเรียกตัวไปกองบัญชาการอีกด้วย แล้วหลังจากนั้นภาพจะตัดไปที่มินะจัง ซึ่งตอนนี้ก็มารายงานตัวในห้องประชุม แต่พวกยศใหญ่เนี่ยก็ไม่อยู่ละฮะ คนที่ห้องควบคุมเลยบอกว่า พวกผู้บัญชาการเนี่ยไม่อยู่ ตอนนี้กำลังประเมินไคจูหมายเลขแปด เพราะฉะนั้นรอไปก่อนแล้วกัน จากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างคุณผู้บัญชาการและไคจูหมายเลขแปดกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เจ้าหมายเลขแปดกำลังคุ้มข้างได้ที่เลย มันเนี่ยเข้าไปต่อยใส่คุณผู้บัญชาการ แต่เขาเนี่ยก็หลบได้ แถมยังประเมินมันได้อีก เร็วมาก เร็วจริงๆ แต่ก็เป็นแค่การโจมตีแบบสัตว์ป่า ไม่มีการป้องกันตัวใดๆเลย แต่จู่ๆ ไอ้เจ้าหมายเลขแปด มันก็ได้บิดลำตัว สามร้อยหกสิบ องศา บิดตัวถึงขั้นที่ว่าขาดสองท่อนเลยทีเดียว เพื่อที่จะกลับมาโจมตีคุณผู้บัญชาการ คุณผู้บัญชาการเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจกันเลยละฮะ เป็นการโจมตีแบบทำลายล้างตัวเอง โดยใช้ความสามารถในการฟื้นฟู ถ้าเราคิดแบบมนุษย์ มันคงจะเอาชนะเราได้ ซึ่งในระหว่างนั้น เจ้าหมายเลขแปด ก็ได้ต่อยใส่คุณผู้บัญชาการรัวๆ ถึงขั้นจมดินกันเลยล่ะฮะ รัวหมัดแล้วหมัดเล่า คุณผู้บัญชาการเลยต้องถอยมาตั้งหลักก่อน ถ้าไม่มีเกาะของหมายเลขสอง เราคงตายอยู่ตรงนั้นแล้ว พร้อมกับใช้ท่าไม้ตายรูปแบบที่สอง คลื่นพลังระเบิด ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นการใช้โซนิกบีม ในการขยายขอบเขตความเสียหาย นี่เป็นวิธีการโจมตีที่หมายเลขสองมักจะใช้ แต่เมื่อผู้บัญชาการได้มองดูดีๆ ก็ปรากฏว่านิวเคลียร์ของหมายเลขแปดจะหายไป ใช่แล้วล่ะฮะ นั่นก็เป็นแค่ตัวล่อ เพราะว่าตอนนี้เจ้าหมายเลขแปดได้ปรากฏกายเข้ามาข้างหลังเขา พร้อมกับต่อยแลกหมัดกัน พลังของทั้งสองก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ทำเอาคนที่ดูอยู่เนี่ยก็ถึงกับเฮ้อเลยล่ะฮะ เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นที่หลบภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ในทางทฤษฎีแล้ว ที่นี่ทนแรงโจมตีได้ถึงฟอร์ติจูดที่สิบ แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะฮะ ว่านี่คือการต่อสู้ระหว่างไคจูหมายเลขแปดกับหมายเลขสอง ไคจูสุดแข็งแกร่งสองตัวที่มาจากคนละยุคสมัยกัน พี่หัวโล้นเนี่ยก็บอกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ ถ้าเขาตั้งใจจะฆ่าหมายเลขแปดก็น่าจะฆ่าไปตั้งนานแล้วสิ แต่ดูเหมือนว่าอิซาโอะนั้นพยายามจะกดดันเจ้าหมายเลขแปดมากกว่า เขาจะทำอะไรกันแน่นะ ตัดไปที่การต่อสู้ข้างล่างบ้าง ซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังเมามันเลย คุณผู้บัญชาการก็ยิงโซนิกบีมไปนัดแล้วนัดเล่า แต่ก็ทำอะไรเจ้าหมายเลขแปดไม่ได้ มันเลยได้หันมาเคาน์เตอร์ใส่เขา โดยการต่อยเข้าไปตรงลำตัว หมัดนั้นถึงกับทำให้คุณผู้บัญชาการนี่กระอักเลือดออกมาเลย แถมตรงข้างลำตัวก็ยังมีบาดแผลใหญ่ฉกรรจ์อีกด้วย ซึ่งในตอนนี้หมายเลขแปดได้กลายเป็นร่างที่คลุ้มคลั่งที่สุดแล้ว ร่างกายของมันจากที่เป็นลายสีฟ้าก็เปลี่ยนเป็นลายสีแดง แล้วจากนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ผมบรรยายไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอยาวๆให้ดูแล้วกันนะฮะ จนแล้วจนรอด คุณผู้บัญชาการก็พลาดท่าจนได้ โดนเจ้าหมายเลขแปดที่กำลังคลุ้มคลั่งสุดๆ จับเอาไว้คามือ คาบก้าที่อยู่ในร่างกายอันคลุ้มคลั่งนั้น ก็เลยคิดว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แม้นคุณผู้บัญชาการต้องตายแน่ๆ หน่อย เจ้าไคจู อย่ามาลองดีกับฉันนะ ฉันไม่ยอมให้แกฆ่าพ่อของคิโครุหรอก ซึ่งภายนอกเจ้าหมายเลขแปดที่กำลังคลุ้มคลั่งจับคุณผู้บัญชาการฟาดแล้วฟาดอีก ฟาดซะเป็นของเล่นเลย ชิโนมิยะที่เห็นพ่อเธอกำลังจะตาย ก็ถึงกับร้องไห้ออกมาละฮะ ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากจะเชื่อในตัวเขา อย่ายอมแพ้ไคจูนะ เจ้าโง่คาบก้า คาบก้าเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็สู้จนหลังชนฝาละฮะ เขาได้พยายามสุดตัว เพื่อที่จะหลุดพ้นพันธนาการของไคจูออกไปให้ได้ ซึ่งเบื้องหน้าของเขาตอนนี้เจ้าปรสิตเมื่อต้นเรื่องกำลังอ้าปาก ตัวเราเป็นแบบนี้มาตลอด พอถึงช่วงเวลาสำคัญ ดันล้มเหลวตลอด จากนั้นเจ้าปรสิตนั้นก็ได้กลืนกินเขาเข้าไป ซึ่งภายนอกเจ้าไคจูหมายเลขแปดกำลังง้างหมัดเพื่อที่จะปิดชีพคุณผู้บัญชาการ ซึ่งถ้าเกิดโดนดอกนี้เข้าไปก็คงจะตายลาโลกแน่นอน คาบก้า ในตอนนี้เขานั้นจมลงไปในก้นบึ้งของจิตใจที่ที่ลึกที่สุดและมืดมนที่สุดในจิตใจของเขา แต่จู่ๆความมืดมิดนั้นก็เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง จากนั้นก็มีมือน้อยๆ มาดึงเขาขึ้นไป มือที่มากับแสงสว่างนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใด นั่นก็คือมินาจังนั่นเอง มินาจังเนี่ยเธอก็บอกว่า ฉันจะรอนายเสมอนะ แล้วก็ยิ้มออกมาด้วยความอบอุ่น ฉากนี้นี่ถ้าเกิดไปดูในอนิเมะนี่โคตรกินใจโคตรฟินกินใจอ่ะ อืมชายชาตรีถึงกับร้องไห้ออกมา แล้วก็ตัดออกมาภายนอกกันบ้าง ในตอนนี้เจ้าหมายเลขแปดได้ปล่อยหมัดออกไป เพื่อที่จะโจมตีคุณผู้บัญชาการ และในวินาทีนั้นเลือดก็สาดกระเซ็นพุ่งกระจายออกมา ภาพตรงนั้นจะทำให้คนอื่นๆที่ดูอยู่ตกใจเป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะว่าเจ้าหมายเลขแปดไม่ได้โจมตีไปที่คุณผู้บัญชาการ แต่กลับหันหมัดมาต่อยทะลุกลางอกของตัวเองไปแทน หยุดความคลุ้มคลั่งทั้งหมดลงไปแค่นี้ ก่อนที่หน้าของฮิบิโนะคาฟก้าจะโผล่ออกมา พูดกับคุณผู้บัญชาการว่า ผมน่ะไม่ใช่ไคจูหมายเลขแปด ผมคือฮิบิโนะคาฟก้า ก่อนที่ตัวเขาจะหมดสติลงไป ซึ่งพอเขาหมดสติลง ก็มีดาบอันใหญ่ อันใหญ่มากๆเลยนะ จ่อมาที่หลังของเขา แต่คุณผู้บัญชาการก็บอกว่าเก็บอาวุธไปซะ นารุมิ นั่นก็เป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่ละฮะ เขามีชื่อว่านารุมิ และพ่อหนุ่มคนนี้โคตรเท่เลยนะ โคตรเท่ ดาบก็โคตรเท่ หน้าตาก็โคตรเท่ รอเราเอาการเลย ชอบ และหลังจากนั้นภาพจะได้ตัดไปที่ห้องประชุม หลังการประเมินไคจูหมายเลขแปดจบลง ซึ่งพวกยศใหญ่เนี่ยก็รู้ซะด้วยว่ามินะจังเธอรู้จักกับคาฟก้ามาก่อนแล้ว แต่มินะจังเธอก็ค้านเสียงแข็ง ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาช่วยคาฟก้าหรอก พวกยศใหญ่เลยได้บอกอีกว่า เขาบอกก่อนที่จะเริ่มพูดนะ ว่าพวกเราน่ะตัดสินใจกันไปแล้ว รายงานของคุณที่เอามาส่ง แค่เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นแหละ เมื่อได้ยินแบบนั้นมินะจังเลยได้ตอบไปอีกว่า ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคาฟก้าน่ะเป็นมนุษย์หรือไคจู ดังนั้นในวันนี้ฉันขอพูดถึงการกระทำของฮิบิโนะคาฟก้าในฐานะเจ้าหน้าที่ในแผนการปราบปรามที่ซางามิฮาระ เจ้าหน้าที่ฮิบิโนะคาฟก้าค้นพบอวัยวะการฟื้นฟูของไคจูตัวรอง และได้ช่วยเหลือเราไว้มากมาย หลังจากนั้นเขาได้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง และช่วยเพื่อนร่วมงานไว้หลายครั้ง งานใหญ่ที่สุดที่ทำสำเร็จคือต่อสู้กับไคจูหมายเลขสิบ เขาได้ทำลายล้างระเบิดไคจูรอง และช่วยหน่วยที่สามไม่ให้ถูกทำลายล้าง แต่พวกยศใหญ่เนี่ยก็ขัดขึ้นมาอีก แล้วมันยังไงกันล่ะ ที่ทำได้อาจจะเป็นเพราะใช้พลังไคจู เธอเลยได้ตอบไปว่า ใช่ ท่านพูดถูก ตอนเข้าร่วม เขาปลดปล่อยพลังได้แค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนเข้าร่วมกองกำลัง ก็แทบเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารไม่ได้ เขาถูกปฏิเสธจากกองกำลัง สิบสอง ครั้งติด ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าจะถูกปฏิเสธกี่ครั้ง หรือปลดปล่อยพลังไม่ได้เลย หรือถ้าเขากลายเป็นร่างไคจู เขาก็ไม่เคยที่จะหยุดช่วยเหลือผู้คน เท่าที่ฉันรู้ ฮิบิโนะคาฟก้านั้น เป็นคนที่ดื้อด้านที่สุด ทุ่มเทที่สุด และจากนั้นภาพจะได้ย้อนอดีตไปในตอนที่พวกเขายังเด็กๆอยู่ ซึ่งในตอนนี้มินะจังกำลังร้องไห้ที่เสียแมวของเธอไป มีโกะจังนั่นเอง หนุ่มน้อยคาฟก้าเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้ คว้ามือของเธอขึ้นมา จับเอาไว้แน่นเลย แต่ตัวเขาเองน้ำตาก็ยังไหลซิบๆเหมือนกัน มันทำให้รู้ว่าถึงเขาจะทำตัวแข็งแกร่งแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ยังมีจุดที่อ่อนแออยู่ และก็ร้องไห้ออกมาได้ด้วยเช่นกัน จากนั้นก็ตัดกลับมายังปัจจุบัน มินาจังเธอก็ได้พูดต่อ เขาน่ะมีความเป็นมนุษย์มากที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จัก เราตัดสินใจได้ยังไง ว่าฮิบิโนะคาฟก้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เราเชื่อใจได้ เราตัดสินใจจากหัวใจของเขา นั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อ เมื่อได้ยินแบบนั้น พวกยศใหญ่ก็จะตกใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ พร้อมกับบอกไปว่า เราไม่ได้ขอความเห็นจากคุณนี่ เพราะฉะนั้นออกไปได้แล้ว เธอก็เลยขอตัวลาก่อนละฮะ แล้วจากนั้นตัดมาทางคาฟก้าบ้าง ซึ่งในตอนนี้เขากำลังได้รับการฟื้นฟูร่างกายอยู่ พร้อมกับคิดถึงภาพตัวเองในวัยเด็ก เราโมโหมากเลย ที่ทำอะไรแทบไม่ได้ เราคิดว่าจะไม่มีวันยกโทษให้ไคจู ที่ทำให้มินะร้องไห้ขนาดนั้น ดังนั้นถ้าเรากลายเป็นไคจูทั้งร่างกายและจิตใจ เราก็อยากจะตายในฐานะมนุษย์ และเวลาก็ผ่านไปสักพัก ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกตัวแล้ว และที่ที่เขาอยู่ตอนนี้ก็คือเตียงของโรงพยาบาล และเขาก็ยังมีคนมาเฝ้าอีกด้วย คนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใด ก็คือผู้บัญชาการชิโนบิยะนั่นเอง คาฟก้าเมื่อได้เห็นว่าคุณผู้บัญชาการไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็โล่งใจละฮะ ดีใจชะมัด ถ้าคุณเป็นอะไรไป ผมคงไม่กล้าสู้หน้าชิโนบิยะแน่นอน แต่เดี๋ยวนะ ถ้าผมยังไม่ตาย ก็แสดงว่าพวกคุณยอมรับแล้วสินะว่าผมเป็นมนุษย์น่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณผู้บัญชาการเลยได้ชี้ไปที่อกของเขา ถ่ายของที่อยู่ภายในอกนั่น เป็นหัวใจที่อ่อนแอของมนุษย์ละก็ นายก็คงจะตายไปแล้วล่ะ ฉันจะบอกให้ฟังนะ ว่าเราตัดสินใจกันยังไง นายเป็นไคจู จะยังไงซะ นายก็ยังคงเป็นไคจู แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกว่านายเป็นศัตรูหรือเปล่า ตอนนี้พวกยศใหญ่ก็ต่างคัดค้านว่าจะเก็บนายเอาไว้ดีหรือเปล่า แล้วภาพก็จะย้อนไปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่นาน ณ ห้องประชุมที่มียศใหญ่แล้วก็คุณผู้บัญชาการอยู่ คุณผู้บัญชาการเนี่ยก็เลือกที่จะเก็บไคจูหมายเลขแปดเอาไว้ แต่ต้องให้เข้าร่วมสู้กับพวกเราเท่านั้น พวกยศใหญ่พอได้ยินแบบนั้นก็ขอค้านเต็มไปหมดเลย แต่คุณผู้บัญชาการก็ยืนยันเสียงแข็ง ฉันประเมินว่าเราควบคุมมันได้ เราไม่รู้ว่าพลังมหาศาลนี้จะเอาเปลี่ยนเป็นอาวุธได้ไหม แถมที่สำคัญไคจูชั้นสูงแห่กันมาขนาดนี้ด้วย เราควรใช้ความสามารถในการต่อสู้ ที่มีอยู่ของเขาให้เต็มที่ เมื่อไคจูแห่กันมาเกินกว่าที่เราคาดไว้ขนาดนั้น ประเทศอาจจะล่มสลายไปเลยก็ได้ เขาอาจเป็นความหวังของเราก็ได้ นั่นก็แปลว่าคุณผู้บัญชาการก็อยากจะให้ฮิบิโนะคาฟก้าเป็นอาวุธของกองทัพล่ะฮะ ตัดกลับมายังปัจจุบัน ผมจะทำให้พวกเขายอมรับให้ได้ ในฐานะของเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันคนหนึ่ง ตัดไปยังสมาชิกของหน่วยที่สามทุกคน รออะไรล่ะฮะ เมื่อได้รู้ข่าวดีขนาดนี้ก็ดีใจจนตาปูดตาโตกันเลยทีเดียว เพราะว่าการลงโทษฮิมิโนะคาฟกาตอนนี้ยังคงถูกพักเอาไว้อยู่ ส่วนทางด้านอิจิคาวะกับพ่อหนุ่มหัวแดงแล้วก็รุ่นพี่ทุกคน เมื่อได้รับเมลนี้ อิจิคาวะก็จะดีใจเป็นอย่างมาก นึกแล้วเชียว บอกแล้วไงว่ารุ่นพี่นะต้องกลับมาได้แน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคย และจะรอรุ่นพี่นะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อนๆดีใจหรอกนะฮะ เพราะว่าตัวคาฟกาเองก็ดีใจจนหลับไปเลย พร้อมกับละเมอออกมาว่า รอฉันด้วยนะ มีนะ จากนั้นตัดไปยังมุมมืดของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เจ้าไคจูหมายเลขเก้ากำลังเล่นเกมหมากรุก เพื่อทดสอบระดับสติปัญญาพื้นฐานของมนุษย์อยู่ แล้วก็พูดมาอีกว่า ตอนนี้ฉันรู้โครงสร้างทั่วไปของฐานทัพแล้ว ทีนี้ก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาพลังไคจูที่ตกอยู่ในมือมนุษย์คืน ให้กลับมาอยู่ในมือของไคจูอย่างที่มันควรจะเป็นดีกว่า จบซีซั่นที่หนึ่ง
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.